สวัสดีครับพี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบแล้วครับ
โอ้ห้าเอาเอาจริงๆพี่ห้าสิบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
ทีมอะไรได้ที่หนึ่งพี่ที่แข่งระดับแข่งแข่งอะไรนะ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นดีวอต
ทีมไหนโหดสุดพี่
อี เอ็กซ์ พี ครับ
ใช่เหรอ
เอาละฮะตอนนี้อยู่กันที่เว็บ ไอ ซี Store นะครับผมเกมแรกเป็นเกมที่ยอดฮิตมากนะฮะเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูสักรอบสองรอบนะครับจริงๆมันอยู่ที่คนนะเกมเนี้ยถ้าได้แล้วต้องเอาไปเอาไปแลกบัตรนะนะครับอย่าหมุนจนหมดนะอย่าหมุนเพลินนะมันมีช่วงที่ได้แล้วก็ช่วงที่เสียด้วยนะฮะเพราะงั้นเช็คดีๆช่วงไหนได้แล้วอยากมีบัตรอ่าเป็นแลกเป็นเพชรก็ไปแลกบัตรไปเลยนะฮะโอ้โหดูเกมแรกห้าสิบบาทเกมสองได้สามสิบทุกคนมัน drop ดีมาดูเกมสองกันนะครับ เกมสองเป็นแลกเป็นเพชรซะมากกว่านะฮะ เครดิตสิบแปดเครดิตนะครับโอ้โหมาถึงก็ได้นะฮะเจ็ดร้อยสิบสองเพชรก็ประมาณห้าสิบบาทนะครับ อ่ะเดี๋ยวกดอีกสักรอบนะครับ ขั้นต่ำที่มันจะได้เนี่ยคือน่าจะเป็นบัตรนี่อู้ไม่ใช่นะบัตรหกสิบแปดเพชรเท่ากับบัตรยี่สิบโอ้โห ได้คืนสี่สิบเครดิตคุ้มมะเนี่ยคุ้มมาก อ่ะเดี๋ยวไปดูเกมที่สามนะครับ เกมที่สามจะสุ่มเครดิตละห้าสิบนะฮะทุกคนแต่ว่าห้าสิบเดี๋ยวมันได้มันได้เพชรเยอะนี่ไงสามร้อยสี่สิบสี่เพชรขั้นต่ำอ่ะหนึ่งร้อยสามสิบหกทุกคนดูในดูในวงดีๆนะไม่มีเกลือนะครับมันได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะโอเคฮะถ้าใครอยากลองสุ่มนะครับเข้ามาเลยฮะ ไอ ซี สโตร์ ดอท เน็ต นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมไปรับชมคลิปกันต่อเลยฮะ
ฮัลโหลครับพี่ได้ยินเสียงผมไหมฮัลโหลครับฮัลโหลครับ พี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ห้าสิบแล้วครับ
โอ้ห้าเอาเอาจริงๆพี่ห้าสิบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอครับพี่หรือว่าปิดโควิด ใช่ พี่ครับพี่ครับ
โอ้ไม่มีใครเล่นเลย
วันนี้พี่มาเล่นคนเดียวเหรอ เดี๋ยวไม้พักหรือเปล่าวะ
แต่ปีไหนดี
โดดไหนดีพี่โดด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 ทางแยกไหมทางแยกดีกว่า นี่พี่มาเล่นมาเล่นคนเดียวเหรอ
<laughs>
ใช่ไหมครับ
มาสามครับ
โอ้มาสามเลยนี่พี่อยู่พี่เป็นพี่น้องกันเลยหมดเลยเหรอ
ไม่รู้จักกันในเกมนี่แหละครับ
อ๋อ มีตัวด้วยพี่มีตัวด้วย
พี่หนึ่งอ่ะพี่
ใช่ใช่แต่เราลงก่อน
เอาหนึ่งพี่
คิดเพื่อนได้ไหม
ชุบแล้วพี่
ร่างไป
ดาวพี่ดาว
หลังเข้าหลังเข้าวาย
อุ้ย เอาแต่จ้า พี่เล็กก็ตายเหรอ
หมดพี่หมดแล้วพี่
ตายทำไม
สวยครับสวย
สู้ๆแล้วกัน
โอ้ยพี่เป็นพี่น้องพี่เป็นเพื่อนเหรอเป็นเพื่อนกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เป็นเพื่อนแบบรู้สนิทกันเลยเลยใช่ไหมพี่
สนิทกันเลยครับ
โอ้
น้องผมน้องผม
ดีอ่ะ
อยากสนิทด้วยไหมล่ะ
อยากสนิทด้วยครับอยากสนิทด้วย
<laughs>
ได้ไหมอ่ะ
เบาได้
เอ๊ะเพื่อน
เบาได้เบานะ
คน
พี่อายุอะอะไรครับพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ พี่อายุเท่าไหร่อ่ะพี่ผู้หญิงอ่ะ
สิบแปดเองค่ะ
ผมบอกว่าจะถามอายุ
ผมมาสิบเก้าผมสิบเก้าแล้วพี่
ถึงเท่ากันเลย
ใช่เหรอพี่อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
พี่เหรอพี่อยู่บุรีรัมย์
เฮ้ยใช่เหรอผมก็อยู่บุรีรัมย์นะ
อยู่อำเภออะไรอ่ะ
อยู่อำเภออ่า เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนั้นอ่ะไม่ใช่
สี่คิ้ว
<laughs> ไม่ใช่ทิว
ค่ะไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โอ้โห
<laughs> ใช่ จำอำเภอไม่ได้ไม่ใช่
อะไรมันจะอะไรวะ ที่ใหญ่
ป๋านี่พานี่พี่พามาเล่นเกมแล้วเนี่ย
ใกล้โลตัสอ่ะ
เดี๋ยว
แป๊บเดียวเผลอไม่ได้แล้วเราเนี่ย
น้องพี่มันงอนเอ้ยหลานพี่มันงอนหนูอยู่พี่
อ้าวทำไมอะ
โอ้โห มันบ่นหนูยาวเลยมันอะไรวะ หนูขึ้นแดงแล้วทีนี้มันตกตกเยอะเลยมันบ่น เอารหัสมาจะเล่นไหน ก็เลยบอกไม่เป็นไรพี่พอใจแล้วเว้ยมันก็ไม่พอ บ่นยาว
ปวดยาวเลย
เออเอาเพื่อนเพื่อนอยู่อำเภออะไรอ่ะยังไม่รู้เลย
อะไรนะครับพี่ที่ผมผมคุยธุระอยู่พี่
อยู่อำเภออะไรอ่ะยัง
คุยธุระแป๊บนึงพี่แป๊บนึง มันเป็นคนคนดูมันมีอำเภออะไรบ้างวะ มันมีอำเภออะไรบ้างอ่ะ มันมีอำเภออะไรบ้างอ่ะไอ้บุรีรัมย์อ่ะเนี่ย มันมีอะไรบ้างอ่ะอำเภออะไรบ้างอ่ะ
เห็นไหมมือร่วงหมดเลยมือ
มันมีอำเภออะไรบ้างอ่ะครับ
อยู่นานไม่ได้แล้วตรงนี้
ถามหน่อย ไม่ได้บอก ห้วยลาดเหรอ ผมอยู่ผมอยู่อำเภอห้วยลาดครับห้วยลาด
หลับหลับไปแล้ว
อะไรนะ
ผมอยู่ห้วยลาดแหละผมอยู่ห้วยลาด
กว่าจะนึกออกเนาะ
ไม่เมื่อกี้ผมมีคนโทรมาพี่มีคนโทรมามีคนโทรมาโทษทีครับ ผมอยู่ห้วยลาด
ใกล้ๆกัน
ใช่ใกล้กันเหรอ
ไม่ใกล้หรอกไกล
อ๋อ
โทรมาที่นั้นมันก็ไม่โทรมาแล้ว
ดูก่อนได้จ้า
เฮ้ยพี่ขายของเหรอ
ใช่
พี่อยู่ตลาดนัดเหรอ
ใช่
พี่ขายขายอะไรอ่ะ
ขายน้ำหอม
เฮ้ย
เท้าขายเยอะเลย
โอ้ ขายอยู่ตรงไหนพี่ผมจะได้ไปอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มาอำเภอบ้านกรวด เฮ้ยเดี๋ยวตลาดก็ปิดแล้วเดี๋ยวก็ไม่ได้เจอโควิด
อ๋อ
ไม่ควรนะไม่ควร ลิลิอ่ะ
อันนี้พี่เป็นพ่อพ่อพี่คนนี้ใช่ไหมครับ
หาเรื่องหาอะไร หาแต่เรื่อง
อะไรนะ
อันนี้พี่เป็นพ่อใช่ไหมอันนี้คือพ่อใช่ไหมพ่อพี่ใช่ไหมเนี่ย
ว่าไอ้เป้มันหาแต่เรื่อง
พี่คุณโจรเขาบอกว่าพี่เป็นพ่อหนูอะ
ลูกเป็นลูกเลยอ่ะ
อ๋อ
แกเป็นลูกเลยอะ
ใช่
สวัสดีครับพ่อ
<laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ทำเขาไปทั่วหมด
แล้วพี่เป็นอะไรกันตกลงพี่เป็นพี่น้องกันใช่ไหมครับ
เพื่อนในเกม
อ๋อ
เล่นกันมาตั้งนานแล้ว
พี่คุณโจรอายุเท่าไหร่นะ
ห้าสิบ
ฮะ
อืม
จริงเหรอ
จริง
ไม่ถึงไม่ถึง
แล้วพี่ขุนโจรอยู่จังหวัดจะจังหวัดอะไรครับพี่
รู้ได้ไงไม่ถึง ผ่านครับ
อะไรนะครับพี่
สุพรรณ
สุพรรณบุรี
แมน
เล่นน้อยคอนาน
เล่นน้อยคอยนานเลยอ่ะ
<laughs> การอย่านางหลับเด้อเล่นหน่อยค่อยนาน
วันนี้ขายของได้ยังครับพี่ขายของได้ยัง
อะไรนะ
วันนี้ขายได้ยังครับพี่ขายได้ยัง ขายได้อะไรบ้าง
ได้แล้ว
ขายได้กี่บาทแล้วครับพี่ได้เรื่อยๆเลยใช่ไหมขายพวกรองรองเท้าเหรอพี่
เรื่อยๆใช่ ใช่ก็หลายอย่างอยู่
อ๋อ
น้ำหอมน้ำหอม
ขาย คู่เท่าไหร่พี่น้ำหงน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย
สั่งเลยสั่งเลย
น้ำหอมก็แล้วแต่ขวดแล้วแต่ไซส์
อ๋อ มีแบบกี่บาท
สั่งเลยนะ
มีตั้งแต่ยี่สิบถึงสองร้อย
บ้างอ่ะ อ๋อ
สามร้อยสี่ร้อยแล้วแต่
เอ้าวันนั้นบอกวันนั้นบอกวันนั้นวันนั้นบอกขายพี่คนละพันตายแล้ว พอเจอหนุ่มบอกขายคนละร้อย
พี่พิเศษไง ของพี่มันเป็นน้ำหอมแท้ไงเออ
โหน้ำหอมแท้เลยเหรอ
ปลอมเขาปลอมเหรอ เออเล่นกันได้อยู่เนาะ
ได้อยู่นะถ้าของแท้อ่ะ
ของแท้ไม่มีมีแต่เกรดเอ
ก๊อปเอเหรอ
ใช่
ก๊อปเอ
เฮ้ยตาย
พี่มีเพจไหมพี่พี่มีเพจไหมอะไรเงี้ยพี่มีเพจไหม
มันขายยากอะแพง ไม่
พี่เล่นแบบขายแบบตลาดอย่างเดียวเหรอ
ใช่พี่เจาะตลาดอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ว่าว่างๆถ้าโควิดตลาดปิดก็น่าจะสร้างเพจอยู่
อ๋อเพจจะสร้างเพจชื่ออะไรครับพี่
ยังยังไม่ได้สร้างเลย
เราแบบผมแบบจะได้ไปแบบไปอุดหนุนอุดหนุนอะไรอย่างเงี้ยพี่
คิดไว้คิดไว้คิดเผื่อ คิดเผื่อเผื่อแบบเผื่ออดอยากอ่ะ
อ๋อ ผมว่าถ้าพี่ถ้าพี่พี่ทำเพจไว้อะแล้วพี่ขายน่าจะขายได้ดีกว่านะ
เพราะพี่จะกินแล้วอ่ะ อยากเจาะออนไลน์อยู่ตลาดออนไลน์แต่ว่ามันเยอะมากเลยออนไลน์อะ
พี่ก็นี่ไงพี่ก็สร้างพี่ก็แชร์แชร์ไปเรื่อยๆอะครับพี่ค่อยๆไปไงพี่ แล้วพี่จะสร้างชื่อเพจว่าอะไรอ่ะน้ำหอมเกรดดีเกรดเอต้องร้านนี้เฉพาะเลย
ยัง ไม่รู้ ชื่อร้านมันชื่อว่าฟ้าใสน้ำหอม
เฮ้ยมีตัวมีตัว
พี่
พี่ไม่ดาวอ่ะพี่จะดาวแล้วต้องขอนไม้ต้องผมเลยครับพี่
พี่คุณโจร
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
อ๋อตรงผมเลยพี่
พี่คุณโจร
ตาย
สุพรรณโควิดเยอะไหม
ก็ ก็ก็พอได้นะ จะรับไปไปบ้างไหม
เยอะเหรอ
จะรับไปร้อยไปคนละ
เออแล้วแล้วพี่ขุนโจรพี่จะขุนโจรขายอะไรอ่ะพี่พี่ขายอะไรครับ
ไม่ไม่ไม่ขายอะไรเลย
อ๋อ
ซื้ออย่างเดียว
ใครจะ
ขายตัว
โอ้โห
ตีตาย ขายอะไร ฮะ
อย่าหาทำนะรู้เปล่า
เล่นเนาะ
มันไม่มีจะให้ทำอะดิ
เป็นไงอย่าดูล็อกได้บอกว่าให้ดีวะ
รับยังการ
ไม่เอาดูจะเ
อย่าหาท
พี่แล้วปกติพี่พี่ทำแต่งานเหรอ
มีให้ทำก็ดีเลย
ำตายเรา ช้างนะเลยเอาตายเรา
ใช่ไหมพี่
กระทืบขี้แตก เฮ้ยมีตัวอยู่นี่
ไหนพี่
เข้าบ้านไปแล้ว
ปกติพี่ทำพี่ทำแต่งานเหรอ
ตรงรถสปอร์ต ใช่ใช่ครับ
พี่เคยดูแข่งเกมไหมครับพี่
ดูดูดู
ตอนนั้นพี่ดูดูแข่งอะไรครับพี่
ดูอีวอต
ดูอีโวแล้วอะไรอีกพี่
ก็มันแข่งรวมกันอ่ะ
เหรอมีมีอะไรบ้างพี่มันแข่งเขาแข่งอะไรกันนะ
โอ้มันเยอะ หลายทีม
เหรอ แล้วใครใครแข่งเขาชิง
เชียร์ตกด้วยเชียร์ไปวันเดียว
จอเขาแข่งเขาเขาแข่งอะไรกันอ่ะ
แข่งไอ้นี่ไงระดับประเทศอ่ะไม่ระดับโลก
เหรอ เหรอแล้วใครได้ที่หนึ่งไปพี่
ไทยสิครับ
ใครนะพี่ทีมอะไรได้ที่
อีวอส
ทีมอะไรได้ที่หนึ่งพี่ที่แข่งระดับแข่งแข่งอะไรนะ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอีวอสนะ
ใช่เหรออันนั้นอีโวเขาแข่งอะไรพี่ที่ที่หนึ่งอ่ะ
น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิดอะ ที่มันมีเด็กอะไรอ่ะ เด็กอายุสิบสองป่ะ อีวอสอ่ะ
ใช่เหรอพี่เดี๋ยว
อายุสิบสองอ่ะ
อีโวมีเด็กอายุสิบสองเลยเหรอ
นั่นแหละทีมนั้นแหละ คือที่หนึ่ง ได้วันสองวันเองวันมั้งเออ
อ๋อ <clears throat> ทีมอีโวได้ที่หนึ่งใช่ไหมพี่
เห็นเขา ว่าใช่นะแต่พี่ดูไม่จบอ่ะ
อ๋อ
เมื่อกี้เห็นมันอยู่บ้านหลังเนี้ย
ทีมอีโวได้ที่หนึ่งแล้วใครได้ที่สองอะพี่
เออ ไม่รู้นะดูแค่แป๊บหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เกม
เขาแข่งมันเขาแข่งระดับโลกเอ้ยเขาแข่งกับต่างประเทศเหรอพี่หรือว่าแข่งอะไร
ใช่แข่งกับอะไรอินโดอ่ะอินโด
อ๋อแล้วมีทีมอะไรแข่งบ้างประเทศไทยอ่ะพี่
ก็เยอะนะ
มีใครมีทีมอะไรบ้างพี่
มีทีมอะไรมั่งผมก็ไม่แน่ใจ
มีใครบ้างอ่ะมีทีมอีโวแล้วก็อะไรอะพี่
อี เอ พี ได้แข่งก็ล่ะ
ตอนนั้นพี่ได้ดูไหมตอนนั้นพี่ได้ดูพี่ได้ดูแข่งไหมพี่ผู้หญิงอ่ะ
ขายของอยู่ ดูดูดูอ๋อฟ้า
พี่ผู้หญิงได้ดูแข่งไหมครับพี่
หลับไปแล้ว
ฮะ
พี่ผู้หญิงได้ดูแข่งไหมพี่ได้ดูแข่งไหมตอนนั้นอ่ะ
เขารอเขา ไม่ไม่ได้ดู
อ๋อแล้วพี่รู้ไหมว่าใครได้ที่หนึ่งอ่ะแข่งอ่ะ
ไม่ไม่ได้ดูเลยไม่รู้เรื่อง
เหรอ แล้วตกลงพี่ผู้ชายใครใครได้ที่หนึ่งพี่ทีมอีโวใช่ไหม
น่าจะนะ
เขาเด็กทีมอีโวมีเด็กอายุสิบสองด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
เฮ้ยใครเปิดคูโน่ข้างหน้าผมอะพี่ เต็มเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีเฮ้ยแถบนู้นไม่ใช่ละแถบนู้นไม่ใช่ละ
เฮ้ยเนี่ยเต็มเลย ดาวหนึ่งพี่
ที่เล่นในคอมอ่ะ
ตายพี่
เล่นในคอมเหรอ
เล่นในมือถือครับพี่อีโวได้ที่หนึ่งแล้วใครได้ที่สองอ่ะพี่ผมอยากรู้ที่สองที่สามอ่ะทีมไทยเราได้ที่เท่าไหร่พี่ทีมไทยเราอ่ะ
ไม่หนึ่งเลย
ทีมไทยเราที่หนึ่งเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ที่หนึ่งเลย
แล้วใครแล้วแล้วแล้วทีมไทยใครได้ที่สองพี่
ที่สองไม่แน่ใจอ่ะคร่าวๆดูมาแค่ไม่แค่แป๊บนึง
พี่ได้ดูจริงเปล่าพี่
ดูสิ
หรอดูสิ <laughs> ดูสิตกลงอีโวได้ที่หนึ่งใช่ไหม
ดูแป๊บนึงไม่ได้ดูจนจบหรอกแต่เขาประกาศเขาว่ากันต่อมา
อ๋อ อ๋อ ทีมทีมที่ได้ที่หนึ่งโหดไหมพี่
โหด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 
โหดเหรอเขาได้คะแนนเท่าไหร่ที่หนึ่งกับที่สองห่างกันเยอะไหม
ไม่รู้อ่ะคะนงคะแนนไม่รู้หรอกดูแป๊บเดียว
อ๋อ พี่เหลือคนหกคนเองอ่ะพี่ไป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 เดินล่าดีกว่าพี่ตามผมมา เขาแข่งเขาได้เงินรางวัลแข่งชิงเท่าไหร่พี่เงินรางวัลเท่าไหร่
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยเงินรางวัลที่หนึ่งได้เยอะไหมพี่
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย
เหรอ
แสนนึงเหรอ
ใช่เหรอแสนหนึ่งเหรอพี่ ไอผมเห็นที่หนึ่งประมาณสองล้านสองล้านสี่แล้วเปล่าพี่
พูดเล่น
ที่หนึ่งมันอะไรอ่ะ อี เอ็กซ์ พี ไม่ใช่เหรอพี่ใช่ไหม
พี่เหรอ
ใช่ไหม ที่หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี หรือเปล่า
ไม่รู้ว่าผมก็ฟังเขามาอีกทีหนึ่ง
หรอ
เพราะไม่ได้
ที่หนึ่งอี
จบ
เอ็กซ์ พี หรือเปล่าที่สอง เค โอ จี หรือเปล่าพี่ ใช่ปะ
อี เอ็กซ์ พี นี่แคนจริงไหมเนี่ย
อะไรนะพี่
อี เอ็กซ์ พี นี่แคนจริงไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ แล้วตกลงที่หนึ่งเกลอีโวนเหรอใช่ไหมพี่
ออกมานะผมก็ไม่ได้ดูจนจบหรอก
เหรอ แล้วพี่ดูถึงพี่ดูตอนไหน
ก็ดูตอนมันยิงกันนะมันแข่งกัน
ตัวตัวตัว ตัวตัวตัว
อ๋อ ทีมไทยเราโหดทุกทีมไหมพี่โหดไหม
โอ้โหโหดเลยอ่ะ
ทีมไหนโหดสุดพี่
อี เอ็กซ์ พี ครับ
ใช่เหรอ อี พี ที่หนึ่งใช่ไหม
อืมน่าจะใช่เปล่าไม่รู้อ่ะ
อ๋อ อ้าวชนะแล้ว
เอ้าอะไรเนี่ยตายแล้วยังไม่ได้ยิงสักแปะเลย
<laughs> ตกลง อี พี ใช่ไหมครับที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วเมื่อกี้พี่บอกว่าอีโวน
ตอนเนี้ยไม่ไม่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยใช่
อ๋อ
แต่ตอนแข่งผมไม่ได้ดูจนจบผมฟังเขามา
อ๋อ